คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ คุณโอเนี่ยเคยมาเล่าเรื่องล่าสุดเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วนู่นเลยครับ ครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องราวสุดสยองขวัญของน้าชายที่ได้ไปเจอในคืนตกปลา เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่ผ่านมาครับ บอกแล้วว่าอย่าไป สวัสดีชาวแก๊ง The Ghoster ทั้ง ห้าหมื่นเจ็ดพัน กับอีก ห้าสิบ ท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับ ค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และตอนนี้ดูเหมือนว่าเราติดต่อกับสายของคุณโอได้เป็นที่เรียบร้อย มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกันเลยครับ สวัสดีครับคุณโอ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ไม่ได้คุยกันมาแป๊บเดียวสบายดีนะครับ
<laughs> สบายดีค่ะ
เจ็ดปีเอง
อืมไม่ใช่ค่ะเมื่อกี้ไปค้นหาประวัติห้าปีห้าปีค่ะ
เออ ห้าปี <laughs> แทบไม่ต่าง
ห้าปี
<laughs> เออ
สวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีท่านจ๋า
เมื่อห้าปี อืม เชิญเชิญเชิญก่อน
สวัสดีท่านผู้บริหารตัวน้อยด้วยนะคะน้องโกสเตอร์
โอ้หลับ โอ้ขอบพระคุณครับผม เมื่อห้าปีที่แล้วเล่าเรื่องอะไรจำได้ไหมคุณโอ
เอ่อเรื่องแรกรู้สึกว่าจะเป็นมือแทนนะคะ
มือแทน
ใช่เรื่องที่สองรู้สึกว่าจะเป็นอ่าเกี่ยวกับรถยนต์มือสอง
รถยนต์มือสองนะ
ใช่ค่ะ
เออ แล้วก็หาย
แล้วก็เรื่องที่สามรู้สึกว่าจำไม่ได้ <laughs> จำชื่อเรื่องไม่ได้
อืม อ๋อ โอเค แล้วก็หายไป แล้วก็หายไปห้าปี
ยุ่งค่ะยุ่งเกี่ยวกับงาน
เออดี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 ยุ่งอ่ะ งานคือเงินเงินคืองาน เอ
<laughs>
อ แต่วันนี้เนี่ย มีเรื่องมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้ว น้าชายไปเจอเรื่องนี้มา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นทางทีมงาน
คือหนูก็คือหนูก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยแต่เราไม่ได้ไปเจอกับกับที่เขาเจอนะคะ
เดี๋ยว โอเค เห็นทางทีมงานบอกว่าไม่เอ่ยชื่อจังหวัดแล้วก็สถานที่แสดงว่าเอ่ยชื่อชื่อจังหวัดมันจะรู้เหรอ
อ๋ออ๋อ รู้ทันทีเลยค่ะ
โอ้งั้นไม่ต้องนะ เดี๋ยวเขาว่าเอา เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่เขาว่าเอา
อ๋ออ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออระวังหลุดนะ
อ๋ออ๋อไม่ค่ะหนูซ้อมมาอย่างดีแล้วค่ะทางทีมงานเขาเตรียมมาให้อย่างดีแล้ว
อ่าโอเค โอเค ได้คุณโอมามามาบอกแล้วว่าอย่าไปเป็นยังไงครับเรื่องนี้
ค่ะเรื่องนี้ขอเกริ่นก่อนนะคะว่าบ้านหนูจะเป็นแถวหมู่บ้านชนบท
จ้ะ ครับ
ก็คือจะมีอาชีพทำนาทำสวนมะม่วงแล้วก็จะขุดบ่อเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีคลองชลประทานอ่ะผ่านหลายสาย
อืม
และล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะมีแก้มลิง
อ่ะแป๊บหนึ่ง
โครงการแก้มลิง
หมุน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 อ่า อ่าทีมงานไม่มีใครอยู่สักคน อ่าหันไป
<laughs>
ว่างเปล่าหมดเลยตรงนี้อ่าไปไหนกันหมด
อ๋อใช่ไหมคะวันวันนี้หนูดีดแล้วนะวันนี้หนูกินลิโพมาแล้วนะ
โอเค กลับมาละ กลับมาละกลับมาละกลับมาละโอเคโอเคผมก็ซัดไปแล้วเหมือนกันนะ
อ๋อค่ะ
นะฮะมาขอเริ่มใหม่อีกทีนึงเมื่อกี้มันหมุนใครที่ใครที่หมุนออกออกแล้วเข้าใหม่
ค่ะ ต้องบอก ค่ะ
ครับ
คือเรื่องนี้หนูต้องขอเกริ่นก่อนว่าบ้านหนูจะเป็นชนบทก็คือแถวบ้านนอกนะคะ
ครับ
แล้วก็คือจะทำนาทำสวนมะม่วงขุดคลองชลประทานเขาจะมีคลองชลประทานไหลผ่านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ทำสวนมะม่วงเนี่ยเขาจะเลี้ยงปลาด้วย
ครับ
ต้องพูดคำนี้
อืม
แล้วก็เพิ่งจะมีแก้มลิงไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา
ครับ
เรื่องเนี้ยหนูขอย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่ผ่านมานะคะ
อืม
ว่าน้าชายหนูเนี่ยแกได้แฟนเป็นคนต่างจังหวัด
อืม
ก็แกจะต้องกลับมาเยี่ยมคุณตาทุกเดือนนะคะก็คือพ่อของแกแต่หนูก็จะเรียกว่าพ่อนะคะท่านเก้าสิบแล้วท่านจะเก้าสิบ
อืม ครับ
แล้วเป็นโรคหัวใจ
อืม
แกก็พอกลับมาแกก็จะไปหาปลาเอ่อปักเบ็ด
อืม
หว่านแหอะไรของแกอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกก่อนว่าการเบ็ดปักแถวบ้านหนูอะต้องอธิบายก่อนนะคะบางคนจะไม่เข้าใจ
ครับ
ก็คือจะทำมาจากไม้ไผ่อะค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
ที่เหลาประมาณหนึ่งช่วงแขนแล้วก็เหลาข้างโคนให้มันแหลมๆ
อืม ครับ
เพื่อใช้ในการปักไปในดิน
ครับ
แล้วก็มีสายสายเชือกป่านนะคะผัดตรงมัดตรงข้างปลายแล้วก็จะมีเบ็ดมัดเกี่ยว
อืม
นะคะ
ครับ
และเขาพอเวลาเขาปักเขาก็จะเดินประมาณห้าหกเก้าปักคันหนึ่ง
อืม
ห้าหกเก้าปักคันหนึ่งและเขาก็จะใช้เหยื่อเป็นพวกไส้เดือน
อืม
จิ้งหรีดแล้วก็แมงกะชอนนะคะถ้าเป็นบางหน้าก็คืออ่าเป็นเป็นเขียด
ครับ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาไม่ได้ทรมานสัตว์นะคะแต่คือเป็นเป็นวิถีธรรมชาติที่เขาหากินนะคะ
อืม เป็นวิถีชีวิตของเขาผมก็เคยผมก็เคยอืมอืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อ๋อนะคะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยแถวบ้านหนูเขาจะเรียกว่าละเบ็ดคำว่าละเบ็ดเนี่ยคือเขาอ่ะจะเดินดูตามที่ว่าเราปัก
อืม
ปักเบ็ดอะค่ะที่ว่าเป็นไอเนี้ยว่ามีปลากินไหมปลากินเหยื่อไหมเราก็คือต้องเปลี่ยนเหยื่อนะคะ
ครับ
และทีเนี้ยพอเขาน้าชายหนูเขาก็ไปเล่าแบบเนี้ยให้กับทางญาติเมียแกฟัง
อ่า
ญาติเมียแกด้วยความที่ว่าแกโตแบบในเมืองอะค่ะต้องพูดอย่างนี้แกก็บอกว่าเหมือนอยากจะมาบ้านเลยอยากจะมาบ้านบ้านน้าชายหนูเนี่ยเพื่ออยากมาดูวิถีชีวิต
ครับ
ในการใช้ชีวิตนะคะ
ครับ
เขาก็มาวันนั้นน้าชายหนูเขาก็โทรโทรกลับมาที่บ้านบอกว่า
อ่า
จะกลับมาบ้านนะแต่อาจจะมาถึงที่นี้ประมาณสี่โมงถึงห้าโมงเย็นเพราะว่าเขาจะ ช่วยงานที่บ้านทางบ้านเมียแกก่อนนะคะ
ครับ
แล้วแกก็มาถึง พอแกมาถึงก็คือสวัสดีกันก็มีหนูอยู่ในนั้นด้วยแหละก็สวัสดีกันก็คุยกันก็หัวเราะกัน
อืม
ก็น้าชายหนูก็เลยพูดมาคำนึงว่าไปไปหาหมายกัน
อืม
ไปหาหมายก็คือจะชวนน้องชายเมียที่ชื่อนภศนะคะ
ครับ
แล้วก็หลานชายเมียที่ชื่อเจ้านนท์ ไปเพื่อจะไป หาหมายปักเบ็ด
อืม
พ่อหนูก็เลยเดินออกมา พูดมาคำหนึ่งว่า อย่าไปแถวคลองบนนะ
ครับ
น้าชายหนูก็เลยพูดมาคำหนึ่งว่าทำไม ผีดุเหรอ
เออ
และแกก็ยิ้ม
เออ
และแกก็ยิ้มแกก็หัวเราะนะคะ
เออ
แล้วแกก็พูดต่ออีกว่า โอ้ยยุคนี้สมัยนี้แล้วผีไม่มีหรอกพ่อ
ครับ
พ่อก็พูดไป พ่อแกก็เหมือนแบบว่า ถอนหายใจค่ะว่า มันน่าสงสารนะ
อืม
อันนี้คือคำพูดพ่อนะคะ
ครับ
มันน่าสงสารนะ มันเที่ยวไปสิงคนนู้นสิงคนนี้
อืม อืม
ขนาดพระที่บิณฑบาตทุกวัน
อืม
ยังต้องเปลี่ยน ทางบิณฑบาตเลย
อืม
ก็ผลปรากฏว่าพอพูดคำนี้เสร็จเจ้านนท์ค่ะหลานชายก็พูดขึ้นมาเลยว่า คุณปู่ครับ ถ้านนท์เจอนะ นนท์จะขอสามตัวตรงๆมาฝากคุณปู่เลย
ขอหวยเลย
แล้วเขาก็หัวเราะ
เออเออเออ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็หัวเราะกันแต่คนที่ไม่ได้หัวเราะก็คืออ่านภศนะคะเขาไม่ได้หัวเราะ
อ่า ครับ ครับ
เขาเพียงแค่ยิ้มยิ้มกลบเกลื่อนไปอะค่ะ ก็ทีนี้ผลปรากฏว่าพอเขา ไปเขาก็ไปเดินปักเบ็ดกันแต่เขาอะจะเอารถมาจอดฝั่งคันคลองอีกฝั่งหนึ่ง
อืม อืม
ค่ะที่มีบ้านคนแล้วก็จะมีสวนมะม่วงอะค่ะเป็นบ้านตรงนั้นอะตรงนั้นอะสองหลัง
ครับ
แล้วก็จะมีเลี้ยงหมา พอเวลาเราเอารถไปจอดน่ะข้างๆบ้านเขาอะหมาก็จะมาไอเนี้ยค่ะ
อืม
หมาก็จะมาเห่า พอหมามาเห่าปุ๊บ เขาก็เลยพูดบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเดินตามคันนาไปนะจะเห็นคันคลองข้างบนนี่ไหม
อืม
เดินไปปักคันคลองแล้วเขาก็สอนวิธีการปักเบ็ดอะค่ะแล้วก็เกี่ยวเหยื่อ
ครับ
ว่าจะต้องปักยังไง เขาก็ไปค่ะไปสองคนนะหลานเขาก็จูงเขาก็คือไปกันสองคน
อืม
และน้าหนูก็คือปักอยู่อีกฝั่งหนึ่งปักตรงคันบ่อเล็กๆเขาก็ปักแล้วทีเนี้ยพอไปถึงอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆเหมือน คลองอ่ะเป็นตัวทีอะค่ะ
ครับ
แล้วมันจะมี ท่อน้ำที่เอาไว้ระบายใส่เข้านาค่ะ
อืม
น้าชายหนูจะบอกว่าถ้ามีท่อให้ปักไว้ อ่าท่อละ ท่อประมาณสักสองคัน
อืม
เพื่อที่จะ เพราะว่าท่อที่มันเป็นท่อน้ำเนี่ยปลามันจะชอบกินปลามันจะชอบว่ายตามท่อไงค่ะ
อืมอืม
เขาก็ปัก และช่วงที่จังหวะปักคันไอ้ตรงท่อน้ำเนี่ยค่ะ เขาจะเห็นดงเป็นดงเลย
ครับ
ดงดงหนึ่งเป็นดงธูปเป็นดงต้นธูปเป็นดงต้นกกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเหมือนเป็นเป็นสถานที่รกร้างนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วเจ้านนท์เนี่ยเขาก็เลยพูดมาคำนึงว่า เนี่ย ถ้ามีอะไรตายหรือว่าใครเอาอะไรมาทิ้งนะ ถ้าไม่ส่งกลิ่นเนี่ย ก็คงไม่มีใครรู้หรอก
เออ
เพราะว่ามันรกมาก
เออ ก็ไม่มีอะไรจะพูดเนาะ <laughs> เอาจริงๆเออ
ค่ะ จน <laughs> คือคือคือด้วยความที่ว่าเป็น เป็นคนไม่เคยมาเจอแบบนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เดินมาจะมีแต่ทุ่งนาไงคะและตรงนี้มันเป็นดง
อืมอืม ครับ
ดงต้นธูปดงต้นกบ
อืมอืม
ดงต้นไอ้นี่จริงๆอะค่ะ
ครับ
ก็คือมันรกจริงๆอะค่ะ
อ่า
ก็ทีนี้พอ น้าพดเขาตัก เบ็ดคันนี้คันสุดท้ายเกี่ยวเหยื่อเสร็จ แล้วน้าพดเขาก็เดินขึ้นมายืนขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่า
ครับ
เออใช่เขาก็บอกว่าเออใช่ แล้วเขาก็เดินกลับมาตามร่องคันนานะคะ
อืม
เพื่อที่จะมาเอารถมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้
ครับ
แล้วทีเนี้ยน้าชายหนูอะเขาเกี่ยวเบ็ดอีกฝั่งหนึ่งเขาเกี่ยวเสร็จก่อนเขาก็เดินมารอที่รอง
อืม
รอที่รถมอเตอร์ไซค์ แล้วเขาก็เจอเจ้าของบ้านที่ว่ารถจอดอยู่ข้างๆบ้านนะคะเขาก็ถามบอกอ้าวมาเยี่ยมพ่อแล้วมาอะไรอย่างนี้เหรอเขาก็คือคุยกัน
ครับ
แล้วเขาก็ถามมาทำอะไรล่ะเขาก็เลยชี้ไปบอกว่า พาน้องเมียมาปักเบ็ด
อืม
แล้วลุงคนนั้นนะเขาก็เลยมองตามที่น้าชายหนูอะค่ะ เขาชี้มือไป
ครับ
แล้วแล้วลุงคนนั้นเขาก็พูดมาคำหนึ่งว่า เออแถวนั้นนะกลางคืนไม่ค่อยมีใครเดินนะระวังระวังหน่อย
อ่า อ่า
ค่ะพอสองคนนี้เขาก็เดินมาเขาก็คุยกันมาแล้วเขาก็มาเจอลุงแล้วเขาก็สวัสดีพอสวัสดีแล้วเขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กันกลับบ้าน ไปทานข้าวนะคะรอบเย็นไปทานข้าวอะไรเกี่ยวก็ก็คือทานข้าวกันนั่งคุยกันก่อนที่พ่อจะลุกขึ้นไปขึ้นที่จะไปเข้าห้องอะค่ะ
อ่า อ่า
พ่อพูดมาคำหนึ่งว่า พวกมึงไปปักกันแถวไหน
ครับ
ค่ะ อ่าด้วยความที่ว่านภพเขาก็พูดมาคำหนึ่งว่าไปปักแถวคลองค่ะพ่อ
อืม
พ่อเขาเลยหันไปมองหน้าเขาบอกว่ามึงนี่ซื่อจริงๆเนาะ
อ่า
อืมความหมายของเขาคือไปปักอะมันต้องไปปักในคลองอยู่แล้วแต่ไปปักคลองไหนที่เขาอยากจะถาม
อ่า เออ เออ
ค่ะ ก็จนพอก็จนพอมา ปักเสร็จอะไรจนอ่าคุยกันเสร็จอะไรกันเสร็จแล้วใช่ไหมกินข้าวกันเสร็จ
อ่า อ่าอ่า อ่า
หนูก็บอกว่าสองทุ่มแล้วหนูก็พูดคำนี้
อ่า อ่า
ไม่ไปละเบ็ดเหรอ เขาก็เลยขี่มอไซค์กันนะคะสองคันกับสองคนแล้วก็หน้าไฟคนละอันเพื่อไปที่จะละเบ็ด
แต่ก็ยัง
เขาก็ไปละเบ็ด
เขาก็ยังไม่บอกใช่ไหมว่าตกลงเข้าไปคลองไหน
เพราะว่าเขาไม่รู้ค่ะ
อืม
สองคนนั้นที่เขามาด้วยเขาไม่รู้ค่ะ
อืมอืมอืม
มีคนที่รู้อะนะหนูคนเดียว
อืม
ค่ะ เขาก็ไปเขาก็ไปละเบ็ดละอะไรกันจนได้ปลากลับมา
อา อา
ค่ะ จนได้ปลากลับมาแล้วเขาก็หัวเราะกันบอกเออไอ้เจ้านนท์มันทำปลาหลุดนะตัวนึงอะไรเงี้ย
อา
มันจับปลาช่อนแล้วมันหลุดลงนาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็พูด
ครับ
ค่ะก็จน พอก็กลับมานั่งคุยกินเหล้ากินอะไรกันนะคะหนูก็บอกว่าโอ้ยหนูไม่รอแล้วนะ
ครับ
หนูจะไปฟังผีหนูแล้วหนูก็เลยว่าคำนี้เพราะว่าวันนั้นน่ะเขามาตรงกับวันเสาร์
อา ครับ
ค่ะหนูก็บอกว่าหนูจะไปฟังเรื่องผีหนูแล้วหนูจะไปนอนละ
อา
อ่าก็ไปถึงก็เขาก็นั่งคุยกันนะคะจนประมาณห้าทุ่มกว่า
ครับ
เกือบเที่ยงคืนก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์อ่ะสองคันออกไป
อืม
พอออกไปปุ๊บทีเนี้ย เจ้านนท์นะคะเขาเล่าว่า เขาอะไม่ไปเส้นทางนั้นแหละอ่าไม่ไปที่ว่าจอดตรงตรงบ้านลุงอะค่ะเพราะว่าตรงนั้นอะมันได้ปลาน้อย
ครับ อา
เขาก็เลยขี่รถอ้อมไปตรงที่ว่าเป็นคันใหญ่บ่อใหญ่ที่ว่าเดินผ่านคันนาไปหากันได้อะค่ะเขาก็ขี่อ้อมไปทางนู้น
อืม
ทีนี้เขาก็เลยให้น้าหนูอะ มา มาอีกฝั่งหนึ่งที่ว่าจอดอยู่บ้านหลังเดิมเพื่อให้ละทางนี้ไป
อืม
เขาก็ขี่กันสองคนไปน้าหลานแล้วเขาก็คุยกัน พอน้าหนูอะ มาจอดรถที่บ้านหลังเดิมที่ว่ามีหมานะคะ
ครับ
หมามันหอน
อืม
ตอนห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนนะคะ
อืม
หมามันอะหอน แล้วมันหอนอะมันหอนรับกัน เจ้าของหมาเจ้าของบ้านนะคะที่ว่า ปลูกบ้านไว้เฝ้าสวนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เลยตะโกนไล่หมาด่าหมา แล้วมันก็เงียบไป
ครับ
ค่ะแกก็เดินน้าชายหนูแกก็เดินไปละเบ็ดของแกสองคนนั้นนะเขาก็ไปละของเขา แต่ปกติอะที่บ้านหนูอะถ้าไปละกันสองคนอย่างเงี้ยอีกคนนึงอะจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ตามนึกออกไหมคะเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องทิ้งรถ
อา นึกออก อืม
มันจะได้ไม่ต้องทิ้งรถไว้
ครับ
แต่เนี้ยเขาทิ้งรถไว้แล้วเขาก็เดินคู่กันมา
อืม
เดินละกันมา คู่กันแล้วก็หัวเราะกันได้ปลาได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
จนไปถึง จุดตรงเนี้ยที่ว่าเป็นช่วงข้อต่อค่ะ
อืม
และปลามันก็กินพอดี เขาก็เลยพูดบอกว่าอุ้ยดูสิ ปลากินแล้วปลากินแล้วปลามันก็จะดึงคันเบ็ดนะคะให้โน้มลงไปโน้มลงไป
อืมอืม
เขาก็เลย สไลด์เขาก็เลยเหมือนกับประมาณว่าเจ้านนท์ยืนอยู่บนคันบ่อนึกออกไหมคะยืนอยู่บนคันคลอง
อืม ครับ
แล้วก็ยืนหันข้างอีกมือนึงถือถุงปุ๋ยค่ะที่ใส่ปลาค่ะ
อา
แล้วก็จับมือ นภศให้สไลด์ลงไปเอาปลา
อา คือหย่อนตัวลงไปอะครับหย่อนตัวลงไปแล้วไปเอาปลาอาๆๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ
อา
แล้วเจ้าพจน์น่ะมันก็ต้องหันข้างให้กับ
อา
ฝั่งตรงข้ามที่เป็นดงใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ
อ่า
ก็ทีนี้ผลปรากฏว่า เขาอ่ะเห็นดงธูปอะค่ะ
อ่า
มันขยับ
อ่า
ขยับแค่เฉพาะตรงกลุ่มตรงนั้นนะคะเขาคิดตอนแรกอะเขาคิดว่าเป็นลม
อืมครับ
ค่ะ เขาก็เลยมาเอะใจถ้าเป็นลมมันก็ต้องสะบัดไปทั้งหมดสิ
อ่าอ่า
เขาก็เลย พยายาม อ่ามือเขาจับทั้งสองข้างใช่ไหมคะอีกมือนึงจับถุงมือนึงจับ
ครับ ครับ
มาโพส
ครับ
เขาก็เลยขยับหัวค่ะ
อ่า
ส่องลงไปตรงใต้โคนต้นอ่าต้นธูป แล้วต้นนนเขาก็พูดมาคำหนึ่งว่าเร็วๆนภพก็บอกว่า
อ่า
เดี๋ยว มันดึงไม่ออก
ครับ
เพราะว่ามันปักแน่น ค่ะ เจ้านนท์เขาก็เลยพอพูดพอนภพพูดคำนั้นเสร็จนะคะ
อ่า
เจ้านนท์เขาก็ชากนภพขึ้นมาเลย
ครับ
ค่ะพอกระชากขึ้นมาปุ๊บเจ้านนท์ก็ทิ้งถุง ถุงใส่ปลากับถุงจิ้งหรีดนะคะ
อ่า อ่า
ทิ้งเลยและแกก็พูดเจ้านนท์ก็วิ่งลัดทุ่งตรงเนี้ย
อ่า วิ่งหนีไปเลย
วิ่งลัดคะนาใช่ค่ะ
อ่า
แล้วเขาก็ตะโกนขึ้นมาว่าผีหลอกผีหลอก
อ่า
แต่นภพน่ะเขากำลังยืนอึ้งว่าที่มึงกระชากกูขึ้นมาเนี่ยคืออะไร
อ่า
มึงเห็นอะไร
ครับ
เขาก็เลยหันหน้าเข้าคันคลองอะค่ะ
อืม
ที่ว่ามีฝั่งที่ว่าเป็นดงต้นธูปดงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับอ่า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 
และแกก็ยืนสตันไป
อ่าอ่า
ครู่หนึ่งทั้งๆที่มือยังถือคันเบ็ดอยู่นะคะที่มีปลากินนะคะ
อืมครับ อืม
และแกก็บอกว่าพอแกได้สติอะ แกทิ้งคันเบ็ดเลย
อ่า
ค่ะและแกก็ใส่รองเท้าบูทใช่ไหมคะพอเวลามันเดินมันจะดังชุบ
อ่า
ชุบชุบชุบอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันวิ่งไม่ถนัดแกถอดรองเท้าบูทวิ่งเลยค่ะ
ครับ อ่า
ค่ะ
ครับ
วิ่งไปหาน้าชายหนูอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
นะคะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่ว่าต้องลัดคันนาไป แล้วเขาก็บอกว่าไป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 กลับบ้านอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วผีหลอกผีหลอก
อ่าอ่าอ่า ครับ
เขาก็ขี่ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันนะคะสามคน
อ่า
กลับบ้าน
อ่า
จนมาถึงแล้วเขาก็โวยวายเอะอะเลยบอกผีหลอกผีหลอกไม่ไม่เอาแล้วกลัวแล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยเจ้านนท์อ่ะเขาจะเป็นเยอะ
ครับ
เขาบอกไม่กลัวไม่เอาแล้วหนูกลัวแล้วหนูไม่เอาแล้วหนูหนู
อ่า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 
เขาก็คือพูดเสียงสั่นนะคะ
ครับ
จนพ่อออกมาพ่อพ่อเขาออกมาแล้วเขาก็บอกว่า
อ่า อืม
กูว่าแล้วไง
ครับ
อ่า แล้วพ่อเขาก็เลยไปหยิบด้ายสายสิญจน์นะคะ
อ่า
แล้วก็น้ำมนต์ที่อยู่ตรงหิ้งพระ
ครับ
มาผสมน้ำ ให้กินแล้วก็ผูกเรียกขวัญแล้วพ่อบอกว่าตอนนี้ไม่ต้องเล่า
อ่า ครับ
พรุ่งนี้เช้าอ่ะค่อยมาคุยกัน
เออเออ
ค่ะก็จนตอนเช้าใช่ไหมคะก็น้าชายหนูสองคนอ่ะเขาเดินไปเก็บ เบ็ดมาหมดแล้วเก็บเบ็ดเอารถกลับมาเขาก็เลยมาคุยกันว่า
ครับ
เอ้าถามจริง
เออ
ว่าเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเจออะไร
ครับ
เจ้านนท์ก็บอกว่าหนูขอผมขอเล่าก่อนครับโป
อืม
เขาก็เลยถามบอกว่าอ้าวเล่ามาเขาก็เลยพูดมาคำนึงว่าไหนเจออะไรเจ้านนท์บอกว่าตอนที่กำลังไปช่วงที่จังหวะที่ว่าไปเก็บเบ็ดคันนี้
ครับ
เขาว่าเจอดงธูปเขาเห็นดงธูปแล้วดงดงธูปอ่ะมันสั่น
ครับ
มันสั่นแค่เฉพาะตรงตรงขย่อมนั้นอ่ะ
อา
เขาก็เลยพยายามเพราะว่ามือนึงอ่ะเขาจับนภศให้สไลด์ลงไปเอาคันเบ็ดใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็เลยพยักหน้าพยายามก้มหน้าเพื่อที่จะส่อง
อืม
ที่ดงธูปค่ะว่า
อา
อ่ามันมีอะไรอยู่ใต้โคนดงธูป
ครับ
ผลปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยก็คือเป็นรูปร่างคนนะคะ
อา
นั่งคล้ายๆเหมือนนั่งยองๆเป็นตัวสีม่วงๆค้ำๆดำๆ
ครับ อืม
แล้วที่บอกว่าดงต้นธูปมันขยับอะค่ะเขานั่งเหมือนคนตุ๊กตาลมลุกค่ะพี่แจ๊ค
อา นั่งแบบล้มไปลุกขึ้น ล้มไปลุกขึ้น โยกไปโยกมา
ใช่ค่ะ
ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะคือโดยเพราะว่าที่เขานั่งแบบนั้นเพราะว่า
อาๆ อา
เขาเอาขาข้างหนึ่งอะขึ้นมาพาดไว้ที่คอ
ครับ
ค่ะ
อา
แล้วเขานั่งก้มหน้าพอเจ้านนท์เห็นอย่างเงี้ยเจ้านนท์เขาถึงได้พูดบอกว่าเอ้าเร็วๆ
อา
แต่นภศก็บอกว่ายังดึงไม่ออกเลย
อาๆ
นะคะ พอยังดึงไม่ออกเลยอ่าเจ้านนท์บอกว่าเหมือนผู้หญิงคนนั้นนะเขาได้ยิน
ครับ
เขาก็เลยหันหน้ามาทางเจ้านนท์นะคะ
อืม
แล้วก็ค่อยๆแสยะยิ้มแล้วก็มีเลือดอ่ะค่อยๆไหลออกมา
ครับ
เจ้านนท์บอกว่าแล้วที่เจออ่ะลูกตานี้ปูดโปนออกมาเลยนะ
อาๆ
ค่ะ
ครับ
แล้วเจ้านนท์พอเห็นอย่างนั้นเขาถึงได้มีแรงกระชากนภศขึ้นมา
แล้วก็วิ่งหนี
ข้างบน
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วส่วนนภศก็เลยเล่าต่อว่า
อืม
ตอนแรกคิดว่าเจ้านนท์อ่ะโกหกค่ะเขาคิดว่าเจ้านนท์จะโกหก
อืม
เขาก็เลยพูดมาคำนึงว่าไหนมันมีอะไรเขาก็เลยหันหน้าค่ะ
ครับ
เขาเข้าฝั่งคลองแล้วก็คือจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่ว่าที่มีต้นกกต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ครับอืม ๆก็มองไปที่เดียวกับที่นนท์มองอันเดิม
ใช่
เออๆ
ใช่ค่ะ
ๆ ๆ
ผลปรากฏว่าเขาเจอเขาเจอผู้หญิงนะคะที่แบบตัวกำลังจะปิ
เออ อ๋อ
คือบวมเต็มที่อะค่ะ
อืดๆครับ
ค่ะค่อยๆยืนขึ้นมา
อา
แกถึงได้สตันไงคะ
อา
และแกแล้วผู้หญิงคนนั้นอะค่อยๆเงยหน้าขึ้น
เออ
แกบอกว่าลูกตานี่หลุดออกมาข้างนึงและปากบวมๆนะคะ
ครับ เหมือนแบบศพ
และค่อย
อืด อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ๆใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ ๆ ๆ ๆ
และปากเขาก็บวมๆและเขาก็จะค่อยๆยิ้มค่ะผู้หญิงคนนั้นนะคะค่อยๆยิ้มและปากที่บวมอ่ะมันก็จะค่อยๆแตกออก
เออ ครับ
แตกออกแล้วก็จะมีหนอนนะคะ
อา
ค่ะ
ครับ
ค่อยๆมีหนอนไต่ออกมานะคือไหลออกมาจากปากอะค่ะ
อ่า
และแกบอกว่าพอเห็นแค่เนี้ยแกได้สติกลับคืนมาเลย
อ่า
แกถึงได้ทิ้ง ทิ้งปลาในมือ
แล้วก็วิ่ง
แล้วก็ วิ่งหนี
เออ
ใช่ค่ะ
อ่า
และทีนี้ผลปรากฏว่าพ่อก็บอกว่าอ่ะเออเดี๋ยวเช้าเนี้ยไปทำบุญถวายสังฆทานอาบน้ำมนต์เสร็จ
ครับ อ่า
ก็ไอ้นี่ให้เขาแผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา
ครับ
นั่นแหละค่ะ รู้ไหมคะว่าบทสรุปคืออะไร
อ่า ไม่ไม่ไม่ทราบครับ
คลองที่เขาไปปัก
อ่า
คลองที่เขาไปปักนะคะอันนั้นนะเขาเรียกว่าคลองบน
อ่า อ่าที่ห้ามไปว่าอะไรก็แล้วแต่จะไปไหนก็ได้แต่อย่าไปคลองบน
ใช่ค่ะ
แต่ก็ไปคลองบนถูก
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็ อ่าน้องผู้หญิงคนนั้นที่เจอ
อ่า
ก็คือ เขาเพิ่งจะพบศพจากตรงนั้นนะคะ ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์
ก่อนหน้า
ใช่ค่ะ
อ่า
ซึ่งน้องเขาถูกฆาตกรรมแล้วก็ อำพรางศพยัดใส่กล่องโดยที่แบบสภาพแบบเปลือยกาย
พบ อ่าอ่าอ่าโอเคไม่ไม่ต้อง detail ตรงนั้นหมายถึงว่าเป็นจริงอย่างที่พูดว่าเนี่ยถ้ามีการอะไรมาแล้วเอาศพมาทิ้งตรงเนี้ยต้องรอกลิ่นอย่างเดียวเลยนะเพราะยังไงไม่มีใครมาเห็นแน่นอน
อ๋อค่ะ อ่ะใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกป่ะ ก็มีจริงๆ อ่าอ่า
ใช่ค่ะ
อ่าอ่า ครับ ครับ ครับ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 
อะไรค่ะก็เลยแบบโอ้โห
อ่าอ๋อโอเคก็คือเรื่องมันจบแค่นั้น
ใช่ค่ะพี่แจ๊คก็คือมีแค่นี้แต่ปัจจุบันเนี้ยคือที่ตรงนั้นอ่ะเขาก็คือมาบูรณะไปแล้วนะคะไม่มีการมาลบมาล้างใหม่นี่แล้วแต่ก็คลองตอนเนี้ยเป็นคลองปูนหมดแล้วค่ะ
อ่าโอเค อืม ครับ อ่าไม่
ไม่ได้เป็นคลองดินละ
ไม่มีอะไรที่มันรกๆเป็นพุ่มๆอย่างนั้นแล้วถูกป่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แสดง แสดงว่ามันมันมันไม่เปลี่ยวแล้ว
ก็คือมันก็ยังไม่มีไฟเหมือนเดิมอะค่ะเพราะว่ามันเป็นถนนแบบว่าเพียงแค่คลองชลประทาน
อ่า อ่า
ผ่านเฉยๆอะค่ะ
อืมแต่มันก็ไม่รกเหมือนเดิม
อ๋อใช่ค่ะไม่หลบเหมือนเดิม
อืมโอเคโอเคอ่ะได้คุณโอนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่บอกว่าบอกแล้วว่าอย่าไปไอ้การที่ไป ปักเบ็ดไปตกปลาไปหาปลาตอนกลางคืนตามน้ำตามเขื่อนตาม คลองตามอะไรต่างๆเรื่องเล่าเยอะนะต้องบอกก่อน
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็ไอ้เรื่องเล่าลักษณะแบบนี้ก็จะเจอแบบเนี้ยคือไปในที่ที่คนเขาไม่ค่อยจะไปกันเพราะว่า คือคนแถวนั้นอาจจะรู้ว่าถ้าไปที่เนี้ยโดนผีหลอกแน่แต่ก็จะมีคนที่แบบโอ้โหที่เนี้ยปลาชุม เพราะมันไม่ค่อยมีคนไปหาอ้าวครับ
ใช่ใช่นะนะ ใช่
อืม
น้าหนูคิดแบบนั้นนะคะ
ครับ
เพราะว่าเขารู้ว่ามันไม่ค่อยมีคนไปหา
เออก็ถึงรู้ว่าปลามันชุมก็เลยเอาฮะคือไปเนี่ยมันได้ติดไม้ติดมือกลับมาแน่แต่ไอ้ที่ได้เนี่ย
อ่ะจริงค่ะ
นอกจากปลาแล้วมันจะได้อย่างอื่นไง เออนะฮะโอเคโอเคคุณโอนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณโอนะ
<laughs> จริงอ่ะ ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ขอบคุณมากๆคุณโอวันนี้ที่มาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันหลังจากที่ไม่ได้คุยกันมาห้าปี
ห้าปีค่ะ
เออนะฮะยังไงก็ขอบคุณมากๆครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรก็ติดต่อมาครับ
ก็ ก็ยังเป็นแบบว่าติดตามอยู่ทุกไอ้นี่นะคะทุกเสาร์เพราะว่าหนูเนี่ยจะฟังทุกวันเสาร์นี่บางทียันถึงหกโมงเช้าเรายังมีไปพร้อมกัน
ฟังสดเหรอ
ใช่ค่ะหนูฟังสดนะ
อ่าอ่าจบรายการ
วันเสาร์
อืม
ใช่ค่ะ
สุดยอดอ่า
แต่ถ้าว่าแต่ถ้าวันอาทิตย์นี้ไม่ต้องถามนะคะ
หลับ
ไม่เกินห้าทุ่มหลับแน่นอนค่ะ
เพราะว่าวันจันทร์ต้องทำงานไง
ใช่ค่ะ
เออนะครับอ่ะไม่ว่าไม่ว่าจะฟังสดหรือว่าฟังย้อนหลังเนี่ยได้หมดเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามมาโดยตลอดคุณโอ
ค่ะพี่แจ๊ค
นะขอบพระคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ